สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดกางทรัพย์สินสุชาติ ชมกลิ่น เจ็ดร้อยสี่สิบ ล้าน พระสมเด็จวัดระฆัง แปด ล้าน ปาเต๊ะ สี่ เรือน สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เปิดบัญชีทรัพย์สินนายสุชาติ ชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน และนางสาววิมลจิต อรินธรรมพงศ์คู่สมรส เปิดเผยบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองกรณีพ้นจากตำแหน่งสสเมื่อวันที่ หก มกราคม หกหก โดยนายสุชาติ ชมกลิ่นรัฐมนตรีแรงงานมีรายได้ประจำ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบ บาท นางสาววิมลจิต อรินธรรมพงศ์คู่สมรส สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพัน บาท รายได้จากทรัพย์สินของคู่สมรสเป็นค่าเช่า สี่แสนสองหมื่น บาท รวมรายได้ต่อปี หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบ บาท คู่สมรส สองล้านหกแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทรวมรายได้ทั้งสิ้น สี่ล้านแปดร้อยแปดสิบ บาท ค่าใช้จ่ายส่วนตัว หกแสนห้าหมื่น บาท คู่สมรส หกแสน บาท ค่าเบี้ยประกันคู่สมรส สามแสน บาท รายจ่ายอื่นๆ ค่าเล่าเรียนบุตร ห้าแสน บาท คู่สมรส สองแสน บาท เงินบริจาคค่าภาษีสังคม หนึ่งแสน บาท คู่สมรส หนึ่งแสน บาท รวมรายจ่ายต่อปี หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาท คู่สมรส หนึ่งล้านสองแสน บาท รวมรายจ่ายทั้งสิ้น สองล้านสี่แสนห้าหมื่น บาทรายได้พึงประสงค์ตามประมวลรัชดากร หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบ บาท คู่สมรส สองล้านหกแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาท รายการทรัพย์สินเงินฝาก ยี่สิบเจ็ดล้านสามแสนเจ็ดหมื่นห้าพันสองร้อยเก้าสิบสี่ บาทจุดศูนย์เก้าสตางค์ คู่สมรส สิบหกล้านเจ็ดแสนสามพันห้าร้อยยี่สิบแปด ล้านบาทแปดสิบสตางค์ บุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ สามล้านแปดแสนสี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง บาทยี่สิบสตางค์ เงินลงทุน สี่แสนหกหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท บุตร หนึ่งร้อยหกสิบสี่ล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ที่ดิน สิบเจ็ด แปลง ห้าสิบเอ็ดล้านเก้าแสนสี่หมื่น บาท คู่สมรสมีที่ดิน สี่สิบเจ็ด แปลง สามร้อยสามสิบเจ็ดล้านสี่แสนสี่หมื่นหกพัน บาท โรงเรือนและสิ่งปลูกสร้าง ยี่สิบ ล้านบาท คู่สมรสมี หกสิบเจ็ด ล้านบาท ยานพาหนะเป็นรถยนต์ สี่ คันมูลค่า สามล้านเก้าแสน บาท คู่สมรสมีรถยนต์ สิบสาม คันมูลค่า สิบล้านสามแสน บาท สิทธิและสัมปทาน เจ็ดล้านสองแสนแปดหมื่นสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม บาทสี่สิบเก้า สตางค์ คู่สมรส เจ็ดล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบหก บาทยี่สิบเอ็ด สตางค์ บุตร สามล้านสามหมื่นสี่พันสามสิบสาม บาทสิบสี่ สตางค์ ทรัพย์สินอื่นๆ สิบสองล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่น บาท คู่สมรส หกล้านหกแสนสามหมื่น บาท อาทิ นาฬิกาปาเต็กฟิลิป สามเรือน มูลค่า สองล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาท นาฬิกาฝังเพชรปาเต็กฟิลิป มูลค่า สามล้านห้าแสน บาท พระสมเด็จวัดระฆังกรอบเพชรมูลค่า แปดล้านบาท อาวุธปืนรวม สิบสอง กระบอกมูลค่า หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่น บาทเป็นต้น รวมทรัพย์สิน หนึ่งร้อยยี่สิบสามล้านเก้าแสนสองหมื่นแปดพันเก้าร้อยสามสิบสอง บาทห้าสิบแปด สตางค์ คู่สมรส สี่ร้อยสี่สิบห้าล้านสองแสนสามหมื่น แปดพันสามร้อยแปดสิบห้า บาทจุดศูนย์หนึ่งสตางค์บุตรหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดล้านห้าหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบห้า บาทสามสิบสี่สตางค์รวมทรัพย์สินทั้งสิ้น เจ็ดร้อยสี่สิบล้านสองแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดสิบสอง บาทเก้าสิบสามสตางค์รายการหนี้สินเงินเบิกเกินบัญชี เจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อยสามสิบหก บาทคู่สมรส ยี่สิบสามล้านหนึ่งแสนสองหมื่นหกพันเก้าร้อยยี่สิบสาม บาทยี่สิบสตางค์เงินกู้จากธนาคารและสถาบันการเงินอื่น หกล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก บาทสี่สิบหกสตางค์คู่สมรส สิบเจ็ดล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด บาทสี่สิบหกสตางค์หนี้สินที่มีหลักฐานเป็นหนังสือ สองร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาทรวมหนี้สิน สามร้อยหนึ่งล้านบาท แปดแสนหกหมื่นสองพันสี่ร้อยสิบสอง บาทสี่สิบหกสตางค์คู่สมรส สี่สิบล้านแปดแสนสามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทหกสิบหกสตางค์รวมหนี้สินทั้งสิ้น สามร้อยสี่สิบสองล้านเจ็ดแสนหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสาม บาทสิบสองสตางค์ขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline ดอท คอม ขอบคุณค่ะ